จุ๊บแจง
นายมาทำไมหรอ โกรธอะไรปะเนี่ย
ผมเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะ ตั้งใจจะไม่มาหาคุณ แต่ก็อดเป็นห่วงคุณไม่ได้
ก็ ไม่มีอะไรนี่ ไฟมันดับอ่ะ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าจะบอกนายยังไงดี มือถือก็แบตหมด กุญแจรถก็หาไม่เจอ ฉันก็เลยต้องมานั่งรอตรงนี้ หาฉันนานปะ
คุณไม่ต้องมาพูดกับผมเลย เดี๋ยวผมหายเหนื่อยผมก็ไปแล้ว
ไปพักที่บ้านก่อนไหม เดี๋ยวไฟก็มาแล้ว
ไม่ ก็คุณไม่ยอมพูดคำที่ผมอยากได้ยิน กว่าไฟจะมาเนี่ยก็ไม่รู้อีกตั้งเมื่อไหร่ มีที่อื่นให้ไปอีกนะ แอร์เย็นๆ วิวดีๆ
ก็ฉันไปมาแล้วไง แล้วก็โดนไล่กลับมาแล้วด้วย
คุณคิดว่าทำไมผมทำแบบนั้นล่ะ ผมไม่เหมือนคุณนะ
ไม่เหมือนตรงไหน
คุณบอกว่าคุณไม่ต้องการคำบอกรัก แต่ของผมต้องมี ผมรักคุณ ไม่เห็นต้องคิดอะไรมากเลย